คลิปนี้ต้องดูนะครับ มันสุดยอดมากๆเลยครับผม
วันนี้มีเดือดครับถังบนรหัสสองรหัสสามต้องดู ใครไม่ดู แสดงว่าไม่ได้ดู
ถ้าติดแล้วนี่มันไม่คุ้งเลยวะเนี่ยพวกฝุ่นดิน อยู่ในใบพัดนี่ แม่เหล็กมันแม่เหล็กมันยังใช้ได้อยู่เปล่าวะ ครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะมาทำคอนเทนต์สองสิ่งที่แตกต่างกันอย่างสุดขั้วนะครับก็คือคาบูวาโบตัวใหม่เก่าเก็บตัวนี้นะครับ กับเครื่องหัวอะไหล่ที่เก่าเก่านะฮะเดี๋ยวเราจะมาลองกันแบบสดๆกันเลยครับว่า <laughs> มาล่า <laughs> อยู่ในใบพัด มันจะเป็นไปได้ไหมที่หัวเก่าเก่ากับคาบูใหม่ ตัวนี้ ขี้ดิน มันจะทำให้หัวเก่านี่ใช้งานได้หรือไม่นะครับซึ่งหัวนี้ผมก็ยังไม่รู้หรอกครับว่าใช้งานได้ไหม แต่ผมดูลูกเสื้อมันพอไปได้นะครับก็เดี๋ยวจะลองดูครับผมอันนี้ปากสิบหกมิลนะ นี้ดอกดอกหนึ่งเสร็จไปแล้วนะครับเดี๋ยวเจอดอกสองดอกสองครับเกลียวก็ต่ำลงไปอีกดอกสามนี่ก็จะเป็นเกลียวที่อยู่ต่ำมากที่สุดนะ <laughs> เดี๋ยวแค่ออกก่อนดีกว่า อยู่ในใบพัดนี่ แม่เหล็กมันแม่เหล็กมันยังใช้ได้อยู่เปล่า ขี้ดิน ถ้าติดแล้วนี่มันไม่คุ้งเลยวะเนี่ยพวกฝุ่นดิน อ่ะเสียงใกล้แล้วนะเนี่ย อาจจะต้องตั้งเข็มใหม่ดูมันอาจจะแบบไม่พอกินหรือเปล่า สรุปว่าติดนะครับ สรุปว่าทั้งหัว ที่เก่าเก่านะฮะอย่างนี้นะครับ อันนี้คือ เก่าจริงๆ และเราก็ มาลองกับคาบูนะครับของใหม่ของเราก็อาจจะต้องไปเตรียมความพร้อมเรื่องของหัวเครื่องอีกทีนะฮะแต่คาบูนี้ให้เห็นแล้วว่าผมเอามาใส่กับหัวเก่ามันใช้งานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รหัสสองรหัสสามไม่ควรพลาดนะครับอย่างไรแล้วติดต่อหลังไมค์มาได้เลยครับผมทำง่ายครับตัวนี้แค่มีแป้นคอคาบูนะครับสิบหกมิลนะครับก็คือตัวหลอดมันมันก็สวมได้เลยลูกสูบไซส์สามสิบห้าลงมาเอาเป็นว่าสามสิบห้าดีกว่าสามสิบห้าลงมาผมว่าได้สามสิบห้า สามสิบหกลงมาผมว่าได้นะครับใหม่เก่าเก็บยังไม่ผ่านการใช้งานมาก่อนแต่ตัวนี้โดนน้ำมันไปแล้วนิดนึงอย่างไรแล้วก็ติดต่อมาครับผมเดี๋ยวส่งให้ขอบคุณครับ <laughs> ถ่ายวิดีโอเบื้องหลังให้พี่หน่อย กล้องหนูอะแป๊บนึง